สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกันอีกเช่นเคยครับ กับช่างนุพารวย วันจันทร์เลขสิออกตัวนี้ นี่เป็นคำเว้าของแม่ค้าลอตเตอรี่ ที่เพิ่นนะครับได้เว้ากันกับผู้เฒ่า เพิ่นให้เลขมา เพิ่นว่าวันจันทร์เลขสิออกตัวนี้ สำหรับนะครับเนาะมื้อนี้นะครับกะได้พ้อกันนะครับกับแม่ค้าลอตเตอรี่นะครับเนาะ ซึ่งเพิ่นกะมาขายลอตเตอรี่นะครับเนาะ ให้ช่างนุนะครับแต่เช้านะครับ เพราะว่านะครับช่างนุนะครับว่าสิซื้อเลขนะครับ ถามเพิ่นนะครับ ก็คือว่าสิซื้อทะเบียนบ้านของเจ้าของไว้นะครับเนาะ เพราะว่าซื้อไว้ทุกงวดอยู่แล้ว แล้วก็คิดมักนำนะครับ ก็คือ 389 นะครับผม ผมก็เลยถามนะครับเนาะว่ามีบ่นะครับเนาะ 389 นะครับ แม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่นก็เลยว่า 389 นี่เพิ่นว่าเบิดตั้งแต่เอามาพุ้น เพิ่นว่าเลขดัง เพิ่นว่าเลขดังงวดนี้นะครับเนาะ 89 เพิ่นว่า 89 นี่เลขดัง แต่ทางนี้หาสามตัวมันก็ยากเนาะ 389 มันก็บ่มี 89 98 ก็บ่มี เพิ่นว่าเบิดตั้งแต่เอามาพุ้น เบิดตั้งแต่ต้นๆ นะครับ เพิ่นก็เลยว่า ห้วย 389 นี่ เพิ่นว่า 89 นี่ เพิ่นว่า คือได้ตัวเดียวกันนำเพิ่น เพิ่นกำลังฝันมื้อคืนนี่นะครับเนาะ เพิ่นฝันมื้อคืนก็คือคืนวันที่ 12 นะครับเนาะ คืนวันที่ 12 สำหรับมื้อนี้ก็คือวันที่ 13 แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันได้นั่นสี่ตัวเด้ เพิ่นว่าเพิ่นฝันนั่น แต่ก็เป็นตัวเดียวกันนี่ล่ะ ที่ว่าช่างนุนี่ล่ะสิซื้อมื้อนี้ เพิ่นว่า ก็เลยนะครับ ช่างนุก็เลยได้ถามนะครับเนาะ สอบถามแม่ค้าลอตเตอรี่ว่า เรื่องราวความฝันเป็นจังไดนะครับ แล้วก็เลยว่าสิเอามาลงฝากท่านผู้ชมทุกท่านในมื้อนี้นะครับเนาะ แต่เพิ่นบอกว่าเลขเพิ่นนั่นฝันได้ก็คือสี่ตัวนะครับผม เพิ่นก็แปลกใจอยู่นะครับเนาะ เป็นหยังคือฝันได้สี่ตัวนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ก็เลยสิเอาเรื่องราวนะครับของแม่ค้าลอตเตอรี่นะครับเนาะ ที่ว่าได้พ้อกันมื้อเช้านี่ล่ะ เพิ่นก็เล่าสู่ฟังนะครับผม ก็เลยสิเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ในงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะครับเนาะ ซึ่งนะครับเพิ่นบอกว่าในความฝันนั้นเพิ่นได้เว้ากันนะครับ เพิ่นบอกว่าเลขวันจันทร์สิออกตัวนี้ ก็ได้บังเอิญนะครับเนาะ เลขรัฐบาลไทยของเฮาก็ออกวันจันทร์นะครับเนาะ ได้บังเอิญมาตรงกัน เพิ่นว่า หรือว่านะครับ อาจสิมาตัวนี้อีหลี เพิ่นว่าจั่งซี้ หรือว่าอาจสิมาตัวนี้แน่นอนก็ได้นะครับเนาะ กับเรื่องราวความฝันนะครับ สำหรับแม่ค้าลอตเตอรี่ เพิ่นฝันว่านะครับ เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปอยู่นะครับ เบิ่งจั่งหนึ่งนี่เพิ่นว่ามันคล้ายๆแม่น้ำโขง เบิ่งจั่งหนึ่งเพิ่นว่าคล้ายๆ แม่น้ำโขงล่ะ คือจั่งมันมีหม่องย่างไปเบิ่งแล้วก็มันมีหม่องแนวกั้นล่ะ คือจั่งแม่น้ำโขงนี่ล่ะคั่นกลาง เพิ่นว่าแนมไปก็คือจั่งเป็นประเทศเพื่อนบ้าน หรือว่าประเทศลาว หรือว่าเป็นหยังสักอย่าง เพิ่นว่าในความฝันว่าเป็นทำนองนี้ แต่ถ้าว่าแม่น้ำนั่นเป็นแม่น้ำโขงแท้ เพิ่นว่าจั่งซี้ มันใหญ่มันกว้าง เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือจั่งแถวอุบล เพิ่นว่าจั่งซี้ หม่องบรรยากาศที่ว่าข้ามไปก็คือไปประเทศลาว เพิ่นว่านะครับ บาดนี้นะครับ เพิ่นก็เลยย่างกลับมา ปรากฏว่านะครับ เพิ่นได้เห็นต้นบักขามใหญ่ ต้นบักขามต้นนั้นใหญ่นะครับ ใหญ่แล้วก็ฮ่มมันนี่บ่ เพิ่นว่าฮ่มมันนี่กว้างแฮง ทั้งกว้างทั้งใหญ่ ฮ่มกกบักขามนั่นนะครับเนาะ ต้นบักขามนี่ก็ต้นใหญ่ เพิ่นว่าใหญ่แฮง แล้วก็มันด้านบนมันขึ้นมานะครับ มันก็เป็นใบแผ่ออกไปนะครับเนาะ แผ่ออกไปแล้วก็บาดนี้เพิ่นก็เห็นนะครับ ใบมันนี่แผ่ใหญ่แฮง บาดนี้นะครับ เพิ่นก็เลยได้แนมไปเห็นผู้เฒ่านะครับ เห็นผู้เฒ่า หัวขาว ผมสั้นนะ แต่หัวขาวก็คือจั่งคนมีหนวด หนวดคน สไตล์คนมีหนวด หนวดหลายนะครับเนาะ หนวดหลายแต่หนวดบ่ยาวดอก หนวดสั้นๆ เพิ่นว่า แต่หั้นขาวเบิดนะครับ หนวดก็ขาว ผมก็ขาว ผมสั้น เพิ่นว่าผมก็ขาว หนวดก็ขาว บาดนี้นะครับ เพิ่นก็ใส่แต่งตัวชุดสีขาว แต่งตัวขาวนะครับเนาะ กางเกงเพิ่นนะครับ เป็นกางเกงสีขาว เป็นกางเกงขายาว บาดนี้แปลกหม่องหนึ่งเพิ่นว่าก็คือเพิ่นเอาผ้าเหลืองนี่ เป็นคล้ายๆ ผ้าเหลือง คล้ายจีวรเพิ่นว่า เอามาพาดนะครับเนาะ พาดตัวเจ้าของพันไว้เนาะ คันว่าพระก็คือสิบ่แม่น เพราะว่าเพิ่นใส่กางเกงสีขาว แล้วก็เสื้อนี่ก็เสื้อขาว เพียงแต่ว่าหม่องผ้าแค่นั้นล่ะ เพิ่นมาพาดไว้ เพิ่นก็เลยนะครับได้ย่างเข้าไป พอได้ย่างเข้าไปแล้ว บาดนี้เพิ่นว่าเบิ่งจั่งหนึ่งคือจั่งเพิ่นกำลังฝึกวิชาสักอย่างนี่ล่ะ แล้วก็มีเห็นเป็นเด็กน้อย เพิ่นว่าเห็นเป็นเด็กน้อยนี่ก็หลายคนอยู่ดอก อยู่ด้านหน้านั่น คล้ายๆ ว่าเบิ่งจั่งหนึ่งเพิ่นกำลังแบบฝึกแบบคล้ายๆ พวกนั่งสมาธิหรือว่าฝึกวิชาของเพิ่นนั่นล่ะนะครับเนาะ บาดนี้เพิ่นก็เลยนะครับย่างเข้าไปเพิ่นก็ได้เห็นนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดท่านั่นท่านี่ เพิ่นว่าเฮ็ดคล้ายๆ เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือจั่งหนังจีน ที่ว่าเขาฝึกวิทยายุทธ เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ บาดนี้เพิ่นก็เนาะครับ เพิ่นก็ได้เฮ็ดไปเฮ็ดท่านั่นท่านี่ บาดนี้เพิ่นก็ลอยขึ้นเด้ บาดนี้ เพิ่นลอยขึ้นคล้ายๆ ว่าเพิ่นสอนเด็กน้อยว่านี่วิชาตัวเบานี่เป็นจั่งใดนะครับ เพิ่นเห็นผู้นั้นลอยขึ้น เพิ่นก็ห้วย เพิ่นก็ว่า โอ้ อัศจรรย์ใจหลายแล้ว เพิ่นว่าได้เห็นจั่งซั้น แม่ค้าลอตเตอรี่นะครับเนาะ เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็เห็น เพิ่นก็ว่า โอ้ อัศจรรย์แฮงนะครับ บาดนี้พอเพิ่นเห็นแล้ว บาดนี้ หรือว่าเพิ่นก็เห็นว่ามีคนเห็นก็บ่จักนะครับเนาะ นอกเหนือจากที่ว่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเป็นเด็กน้อยนั่น บาดนี้เพิ่นก็เลยย่างมาหา เพิ่นก็คือสิฮู้ว่าแม่ค้าลอตเตอรี่เนาะ เพิ่นก็สิมักเลขมักเบอร์ หรือว่าเพิ่นก็สิฮู้ว่าเพิ่นเป็นคนขายลอตเตอรี่นำก็บ่จัก เพิ่นก็เลยนะครับ บอกมา เลขวันจันทร์ออกตัวนี้ เพิ่นว่า 1918 เพิ่นบอกกับแม่ค้าลอตเตอรี่นะครับ ทั้งๆ ที่ว่าเพิ่นย่างมานั่น เพิ่นก็บ่ได้ฮู้จักกันมาก่อนนะครับ เพิ่นก็บ่ได้ฮู้ เพิ่นย่างมา แม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่นก็ยิ้มใส่ เพิ่นก็ยิ้มตอบนะครับ แล้วเพิ่นก็ได้เว้ามา เลขวันจันทร์ออกตัวนี้ 1918 เพิ่นว่า หลังจากหั้นนะครับ เพิ่นก็ลอยนะครับ ลอยขึ้นเทิงฟ้าพุ้น คล้ายๆ ว่าวิชาตัวเบาย่างไปนะครับ คือหนังจีนนี่เพิ่นว่า เพิ่นก็ลอยขึ้นไปแล้วก็เสีย บาดนี้แม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็เลยฮู้เมื่อโตนะครับเนาะ รู้สึกนะครับ เพิ่นว่า เออ คือสิประมาณนี้ล่ะ เพิ่นว่าเรื่องราวความฝันของเพิ่นนะครับเนาะ ก็เลยนะครับ พอได้ตื่นเช้ามาแล้วนะครับ เพิ่นก็มาคิดนั่นล่ะ เพิ่นก็มาคิดว่าเลขอีหยังสี่โต เพิ่นให้มาสี่โต ก็จนว่าได้มาพ้อนะครับ กับช่างนุนี่ล่ะนะครับเนาะ พอดีเอิ้นเพิ่นนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นขาประจำอยู่นั่นล่ะครับเนาะ ก็ว่าได้ ก็ซื้อนำเพิ่นตลอด เพราะว่าก็ได้บังเอิญนะครับ มาถามว่า 389 นั่นมีบ่นะครับ เพิ่นว่าเบิดตั้งแต่เว็นๆ เพิ่นก็หาคือกัน 89 เพิ่นว่า 89 98 เพิ่นว่าเพิ่นก็หาคือกัน เพราะว่าเพิ่นฝันเมื่อคืนนะครับ ก็ได้บังเอิญนะครับ มาโตที่ว่าช่างนุก็กำลังหา เพราะว่าผมนี่ก็ซื้อไว้ตลอดอยู่แล้วนะครับเนาะ ทะเบียนบ้าน 389 บางเทื่อก็เอา 389 ถ้ามีสี่โตก็เอาสี่โตนะครับเนาะ เพราะว่าหม่องที่ว่าผมอยู่นี่มันทับ 1 บางเทื่อก็เอา 389 หรือว่า 9119 จั่งซี้ก็ซื้อติดไว้ตลอดนะครับเนาะ เพื่อเจ้าที่เจ้าทางนะครับ เพิ่นให้โชคให้ลาภ เพื่อถืกรางวัลใหญ่นะครับเนาะ นำเพิ่นนะครับเนาะ กับลอตเตอรี่นะครับผม บาดนี้ก็เลยนะครับ ได้เว้ากันนำแม่ค้าลอตเตอรี่นะครับเนาะ ห้วย มื้อนี้เนาะ เพิ่นฝันมื้อคืนนะครับเนาะ มื้อคืนก็คือนะครับ วันพฤหัสวันที่ 12 เพิ่นก็ตื่นเช้าขึ้นมามื้อนี้ก็คือวันที่ 13 ตรงกับวันศุกร์ แล้วก็นะครับมา เพิ่นบอกว่ามันคล้ายๆ แม่น้ำโขง เพิ่นว่าจั่งซี้ หม่องที่ว่าเพิ่นฝันนั่น ผมก็เลยเว้าไป ห้วย หรือว่าเพิ่นสิมาให้ไปเล่นฝั่งโขงนำบ่ ซิมฝั่งโขงก่อน ก่อนสิมารัฐบาลไทยเฮาบ่ เพราะว่าเพิ่นให้สี่โต ว่าจั่งซี้นะครับเนาะ กับแม่ค้าเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เลยว่า 19 18 นี่ แต่ถ้าว่า 18 นี่มันก็ออกไปแล้วล่ะ วันพุธหนึ่งหั้นนี่ 18 นะครับเนาะ มันออก 93 18 นะครับผม แต่ก็บ่แน่บ่นอนนะครับเนาะ เลขทางฝั่งโขงหรือว่าทางฝั่งลาวนั่น มันก็มักเอาตัวเก่ามาออกอีก แต่ก็บ่แน่ เผื่อมันมา 18 อีกรอบ อาจสิเป็นไปได้นะครับเนาะ บัดนี้นะครับเนาะ ก็เลยนะครับ สิได้เอานะครับเนาะ ตัวเลขหรือว่าแนวทางที่ว่าแม่ค้าลอตเตอรี่นะครับ เพิ่นฝันนะครับ ใหม่ๆ หมาดๆ ได้มาพ้อกันนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะครับผม กับตัวเลขนะครับผม เพิ่นว่านะครับ ถือว่าเป็นผู้เฒ่านะครับเนาะ จักสิว่าพระหรือว่าบ่แม่นนะครับ หรือว่าอาจสิเป็นคนนุ่งขาวห่มขาว ก็ว่าได้นะครับเนาะ เพิ่นมาบอกว่าเลขวันจันทร์สิออก 1918 นะครับเนาะ 1918 หรือว่านะครับท่านผู้ชมสิตัดเล่นนะครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งสามตัวหรือว่าสองตัวนะครับ หรือว่าสิจับเป็นชุดวินนะครับเนาะ อาจจะเป็นนะครับ ถ้าว่าสามตัวเนาะก็ว่า 19 นะครับ 191 นะครับ 191 หรือว่า 198 นะครับผม หรือว่าอาจจะเป็น 189 หรือว่า 198 หรือว่าท่านผู้ชมนะครับสิตัดสองตัวนะครับ อาจจะเป็น 11 นะครับ 11 หรือว่า 1918 นะครับผม อาจจะเป็น 98 ก็ว่าได้นะครับผม หรือว่านะครับท่านผู้ชมนะครับสิจับเล่นนะครับเนาะ อาจเป็นตัวใดกะนะครับ ตามที่มัก แต่ถ้าว่าแม่ค้าลอตเตอรี่นะครับ เพิ่นว่าถ้าว่าจับเป็นสามตัวนะ เพิ่นมักก็คือ 198 นะครับเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นมัก 198 เพราะว่าเลข 1 มันมีสองตัวนะครับเนาะ เพิ่นก็ว่าถ้าว่าตัดเล่นนะครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะ อาจจะเอาไปนะครับ ไปซื้อก็คือ 198 นะครับเนาะ แล้วก็ระวังไว้สำหรับเลข 9 กับเลข 6 นะครับเนาะ เผื่อมันกลับหัว ก็ซื้อเผื่อไว้นำแน่นะครับเนาะ แล้วก็สำหรับนะครับ ถามอายุของแม่ค้านะครับ ลอตเตอรี่เพิ่นก็ 39 ปีนะครับเนาะ ก็คือ 39 หรือว่านะครับ 36 กับเลข 9 ปีนเป็นเลข 6 นะครับ เป็น 36 ไว้ด้วยนะครับเนาะ นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางนะครับ ที่ว่าเพิ่นฝันนะครับเนาะ ได้บังเอิญนะครับ มาตรงกับที่ว่าลอตเตอรี่ที่ว่าช่างนุนะครับ เอิ้นถามเพิ่นพอดีนะครับ ก็เลยนะครับ แต่ที่ว่าเพิ่นมาว่ามัก แต่ว่าสามตัวนั้นเพิ่นมัก 198 นะครับ 198 เพิ่นว่าถ้าว่าสามตัวนะครับ ถามนะครับ แต่ถ้าว่าสองตัวนี่ก็ถือว่า 19 หรือว่า 18 นะครับเนาะ สำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะ แต่ถ้าว่าผู้ใดเพิ่นมักหรือว่าเพิ่นสามารถนะครับ ตามได้นะครับ หมุนเล่นหรือว่าชุดวินกะหมุนเล่นได้นะครับผม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางที่ว่าแม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่นได้เอามาฝากนะครับผม กับช่างนุ หรือว่ามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะครับผม สำหรับนะครับ มื้อนี้นะครับ กะบ่ได้เป็นการแปลนะครับเนาะ หรือว่าท่านผู้ชมนะครับ ได้ฟังแล้ว หรือว่าอาจสิแปลซอยก็ได้นะครับ เรื่องเห็นผู้เฒ่า หรือว่าเห็นต้นไม้ เห็นเด็กน้อยนะครับเนาะ อาจสิเป็นตัวใดเพิ่มเติมหรือบ่นะครับเนาะ แต่สำหรับแม่ค้าเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็เอามาฝากก็คือสำหรับตัวเลขที่ว่าเพิ่นได้มานะครับเนาะ เพิ่นบอกมาสี่ตัวนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ